หลุดผลการทดสอบประสิทธิภาพของ CPU ตัวใหม่นะครับ Intel Core Gen 15 ที่มีข่าวว่าจะเปิดตัวนู่นเนี่ยวันที่ 24 ตุลาคมปลายปีนี้ แต่วันนี้มีผลการทดสอบออกมาแล้วจาก User ชาวจีนท่านหนึ่ง คะแนนทดสอบนะครับ Single Core ดีกว่า Gen 14 ถึง 20% ว้าว โอ้โหนะฮะตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะฮะมีข่าวนี้ออกมานะครับเขาบอกว่าไปเจอสมาชิกฟอรัมหนึ่งนะครับในจีน โพสต์ภาพหน้าจอนะครับที่ทดสอบผ่านโปรแกรม CPU Z ขึ้นมานะครับ ในนั้นเนี่ยมีการบอกว่าน่าจะเป็น CPU Arrow Lake Desktop นะครับนั่นก็คือ Intel Core Gen 15 นั่นเองเพราะว่าส่วนประกอบที่ประกอบอยู่ใน CPU Z นะครับมันก็คือเมนบอร์ดที่เป็นชิปเซ็ต Z890 อยู่บน Socket LGA 1851 นะครับซึ่งมันเป็นสเปคเดียวกันกับ Intel Core Gen 15 เลยนะครับตัว Arrow Lake ตัวนี้นะครับก็ยังไม่มีข้อมูลอื่นใดนะครับในรายละเอียดเนี่ยมีข้อมูลน้อยมากว่า CPU จำนวน core มีเท่าไหร่ความเร็วสัญญาณนาฬิกาเท่าไหร่นะครับแต่คะแนนเนี่ยนะฮะโอ้โหมาแรงมากคะแนนทดสอบเนี่ย Single Core ได้ 1,143.2 คะแนน Multi Thread ได้ 12,922.4 คะแนนซึ่งคะแนน Single Core เนี่ยถ้าเอามาเทียบนะครับกับ Intel Core Gen 14 อย่างตัวท็อปสุด Core i9 14900KS ตัวนี้เป็นตัวสุดของ Gen 14 แล้วนะครับแรงสุดแล้วตัวนี้ได้คะแนน Single Core สูงกว่า Gen 14 ถึง 20% เลยนะครับแต่ก็มีการมองว่าเอ๊ะหรือว่าการทดสอบครั้งนี้เนี่ยจะมีการ overclock ด้วยซึ่งไม่สามารถยืนยันได้นะครับเพราะว่า Speed Clock มันน่าจะดันไปถึงในระดับ 6.2 กิกะเฮิรตซ์เลยไม่รู้จะเป็น clock standard ของ Gen 15 ตัวที่ขายหรือเปล่าหรือถ้าตัวที่หลุดออกมาแล้วมีการทดสอบเนี่ยมีการแอบดันก็กลายเป็นว่าการ overclock มันก็ได้คะแนนสูงกว่าแล้วใช้ของจริงมันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปนะครับแต่คะแนนด้าน multi-thread เนี่ยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าไม่ได้โดดเด่นมากนะครับก็ยังสูสีกับตัวเดิมนะครับก็ต้องรอดูนะฮะว่าข้อมูลนี้ออกมาจะมีข้อมูลอื่นมาเสริมอีกไหมเพราะว่าการหลุดออกมาอย่างนี้ได้เนี่ยผมว่าไม่ได้หลุดตัวเดียวหรอกเดี๋ยวมันก็หลุดออกมาอีกนะครับซึ่งถ้า Intel Core Gen 15 มันแรงกว่า Gen 14 มากๆเนี่ยอาจจะเป็นการเปลี่ยนเกมเลยนะหรือที่เรียกว่า Game Changer นะกระแสความนิยมเนี่ยอาจจะเทกลับมาที่ Intel และ Intel อาจจะกลับมาขายดีอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าตัว Arrow Lake ตัวจริงที่เป็น Gen 15 เปิดตัว 24 ตุลาคมเขาจะแรงอย่างที่หลุดออกมาแบบนี้หรือไม่ ช่วงท้ายนี้นะครับ AIS ชวนทุกคนนำเอาขยะ e-waste มาฝากทิ้งกับ AIS ที่ AIS Shop และจุดรับทิ้งที่เป็น partner ร่วมกับโครงการนี้นะครับ ตอนนี้เขามีมากกว่า 2,700 จุดแล้วนะครับ โอ้โห มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ทั่วประเทศเลย แต่ถ้า 2,700 จุดนี้ไม่ได้ใกล้คุณหรือคุณไม่ได้ผ่านเลยนะครับ ก็ยังมีช่องทางหนึ่งก็คือคุณสามารถฝากทิ้งกับพี่ไปรษณีย์ไทยนะฮะเขาผ่านหน้าบ้านคุณทุกวันอย่างแน่นอน ฝากมาทิ้งได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เชิญชวนทุกท่านนำเอา e-waste นะครับมาทิ้งที่ AIS Shop ในสาขาที่ร่วมรายการผ่านทางแอปพลิเคชัน e-waste Plus นะครับ ช่วงนี้รับทันทีเลยโค้ดส่วนลด Lazada มูลค่า 40 บาทฟรีนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมศกนี้นะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้โดยการคลิกลิงก์ใน description ด้านล่างนี้เลยครับ